สวัสดีครับพี่ๆช่างวันนี้ผมโอ๊ต flowenergy นะครับพามารู้จัก ปั๊ม L5 นะครับพี่ๆช่างถามกันมาเยอะ ปั๊ม L5 เราสามารถล้างแอร์ได้ไหมเดี๋ยววันนี้พามาดูกัน มาดูกันในกล่องกันนะครับในกล่องเปิดมานะครับอุปกรณ์เรามีมาให้ครบนะครับพร้อมใช้งานเลย มีกระบอกฉีดโฟม ฟิลเตอร์หน้าเครื่องนะครับฟิลเตอร์หน้าเครื่องมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ต่อสายน้ำเข้า แล้วก็มีกรองปลายสายน้ำเข้าให้ด้วยนะครับ ก็จะมาครบชุดนะครับมีปืนพร้อมสาย7เมตรนะครับตัวนี้จะเป็นสาย7เมตร สายน้ำเข้า แล้วก็มีตัวเครื่องของเรา L5 แล้วก็ที่พิเศษนะครับเรามีอะแดปเตอร์พิเศษแถมไปให้ด้วยนะครับตัวนี้เอาไว้เดี๋ยวใช้ยังไงไว้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันดูกันนะครับว่ามันล้างแอร์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูกัน หลังจากที่เราประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูวิธีการใส่ปืนกันก่อน ปืนรุ่นนี้นะครับจะไม่เหมือนกับ ปืนของ Flow ในรุ่น M6 M9 นะครับ เป็นเฉพาะของสำหรับ L5 เลย จะมีช่องใส่อยู่ตรงนี้นะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน ล้างแอร์กันดีกว่า มาดูกันนะครับว่ามันล้างแอร์ได้ไหมอันนี้เป็นปืนที่แถมมากับเครื่องนะครับ ปรับ เลือกปรับได้นะครับ ความแรงอยู่ประมาณ60 ถึง 90 บาร์นะครับตัวนี้ขึ้นอยู่กับหัวฉีดเลย ความแรงตัวนี้จะขึ้นอยู่กับหัวฉีด เรื่องความแรงผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานล้างแอร์ทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับตัวนี้ มาดูฉีดคอยร้อนกันนะ ทะลุหมดนะครับ ความแรงผมว่าเพียงพอ สำหรับงานล้างแอร์โดยทั่วๆไปนะฮะแอร์บ้าน ทีนี้ เรามาดูกันว่า ถ้าพี่เนี่ยจะเอาไปใช้ล้างแอร์บ้านเนี่ย ช่างบางคนครับไม่ถนัดปืน ทีนี้เรามี option เสริมมาให้นะครับอันนี้ย้ำว่าเราแถมไปให้ในกล่องนะครับ มาดูกันเรามาดู option เสริมที่เราแถมให้ไปในกล่องเลยนะครับดูนะครับ พี่ๆช่างบางคนไม่สะดวกที่จะใช้ปืนครับบางคนไม่ถนัดเลยบางคนบอกไม่ชอบใช้ปืนที่แถมมากับเครื่องนะครับ ดูนะครับ ในกล่อง เรามีแถมอะแดปเตอร์ตัวนี้ไปให้นะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้โดยเฉพาะ นี่นะครับจะเป็นอะแดปเตอร์ ใช้ยังไง วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ ดูนะครับ ถอดตัวนี้ออก เสียบตัวนี้เข้า เสียบสลักกลับเข้าไป จบแล้วครับเป็นหัวสวมเร็ว หัวสวมเร็วตัวนี้เนี่ย ใช้กับหัวฉีดของโฟลว์ได้ทุกรุ่น ดูนะครับ นี่นะครับใช้งานง่าย ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับเปลี่ยนหัวแล้วเป็นไง ดูนะครับ กำลังดีนะครับแรงพอเหมาะ ล้างแอร์ตัวเล็กๆนี่ไม่มีปัญหาเลย สบายๆ ดูนะครับว่าฉีดช้อนทะลุไหม ไกลหน่อย ดูนะครับว่าแรงไม่แรง สบายๆครับ ทีนี้เรามาดูต่อที่คอยล์ร้อนนะครับ สบายๆครับล้างแอร์ ไม่มีปัญหา ใช้ได้แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับพี่ๆช่างเลยชอบแบบไหนชอบเป็นก้านปรับหัวปรับหรือจะใช้เป็นปืนที่แถมไปกับเครื่องก็แล้วแต่หน้างานของพี่ๆช่างเลยตัวเครื่องเราเนี่ยมีอุปกรณ์ไปให้ครบนะครับที่สายเนี่ยด้านนี้ก็จะเป็นสวมเร็วตัวนี้เราก็มีแถมไปให้เลยใน ในกล่องนะครับ แถมไปกับเครื่องเลย เพื่อให้พี่ๆช่างเนี่ยใช้งานได้สะดวกง่ายสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีคำถามเกี่ยวกับ L5 หรือปั๊มรุ่นอื่นๆนะครับสามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมมา ค่อยๆไล่ตอบให้พี่ๆนะครับ สวัสดีครับ